ครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้กันในเรื่องของการจัดการอาหารปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์ตลอดห่วงโซ่อุปทานตามศาสตร์ของพระราชานะครับ ก็จะเป็นโมดูลที่ 3 แล้วนะครับ โมดูลนี้จะมีประเด็นที่เราจะเรียนรู้กัน 5 ประเด็นครับ ประเด็นแรกเราจะเรียนรู้กันเรื่องของหลักการการจัดการห่วงโซ่อุปทานว่าเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเรียนรู้กันในประเด็นที่ 2 ครับ แล้วการจัดการห่วงโซ่อุปทานจะมีการจัดการอย่างไร ประเด็นที่ 3 จะเป็นการเรียนรู้เรื่องของการวางแผนนะครับ แล้วก็การจัดการโซ่อุปทานสินค้าเกษตรนะครับ เข้าใจเรื่องการวางแผนแล้วก็ลักษณะของการจัดการว่าเป็นอย่างไรนี่ก็เป็นประเด็นที่3นะครับ ประเด็นที่ 4 จะเป็นเรื่องของกรณีตัวอย่างนะครับ เราจะได้ชมกรณีตัวอย่างจากเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ เป็นกรณีการจัดการโซ่อุปทานของเกษตรกรรุ่นใหม่ แล้วก็ประเด็นที่ 5 ของโมดูลนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการอาหารปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์นะครับ เกษตรปลอดภัยว่าจะเป็นอย่างไร ลองติดตามเนื้อหาในโมดูลที่ 3 นี้นะครับ ทั้ง 5 ประเด็นนะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ติดตามกันครับ
ครับประเด็นที่เราจะมาชวนกันพูดคุยในเรื่องต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของแนวคิดนะครับแล้วก็หลักการการจัดการห่วงโซ่อุปทานนะครับประเด็นแรกที่อยากจะชวนคุยเลยครับก็คือในเรื่องของความหมายนะครับแล้วก็องค์ประกอบของห่วงโซ่อุปทานนะครับว่า ห่วงโซ่อุปทานเนี่ยนะครับมีความหมายว่ายังไงนะครับแล้วก็มีองค์ประกอบอะไรบ้างที่เขารวมกันเป็นห่วงโซ่อุปทานนะครับประเด็นแรกเลยนะครับเราจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าห่วงโซ่อุปทานคืออะไรนะครับซึ่งนะครับเราอาจจะเคยได้ยินได้ฟังนะครับคำคำนี้นะครับมาจากหลายแหล่งหลายที่แล้วนะครับซึ่งถ้าเราสรุปนะครับความหมายของการจัดการของโซ่อุปทานเนี่ยครับมันเป็นการเชื่อมโยงนะครับเพราะเราเห็นว่าคำว่าโซ่เนาะโซ่มันก็คือมาเชื่อมโยงนะครับของห่วงทั้ง3ห่วงนะครับก็คือระหว่างต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับคราวนี้ในมุมมองของภาคการเกษตรเนี่ยนะครับเขาก็จะดูว่าต้นน้ำเนี่ยครับเป็นการที่เอานะครับทรัพยากรที่เป็นปัจจัยการผลิตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดินนะครับน้ำนะครับพันธุกรรมป่าไม้อากาศต่างๆนะครับที่จะเข้ามาสู่นะครับกลางน้ำนะครับในส่วนของการผลิตนะครับซึ่งนะครับในส่วนของต้นน้ำเนี่ยก็จะรวมเรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตด้วยรวมถึงแรงงานนะครับที่มาใช้ในการผลิตด้วยในส่วนของกลางน้ำนะครับพอกลางน้ำนะครับก็จะมานะครับเข้าสู่กระบวนการผลิตนะครับแล้วก็มีการแปรรูปต่างๆนะครับหรือการเพิ่มมูลค่าต่างๆนะครับจนได้เป็นผลผลิตออกมานะครับแล้วก็เข้าไปสู่ในส่วนของปลายน้ำนะครับก็คือการขายให้กับผู้บริโภคของเรานะครับเพราะเป็นความหมายนะครับของต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำซึ่งเป็นความหมายของคำว่าการจัดการโลจิสติกส์นั่นเองนะครับคราวนี้นะครับลองมาดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคืออะไรนะครับคร่าวๆเลยนะครับการจัดการต้นน้ำเนี่ยนะครับในมุมมองของภาคการเกษตรต้นน้ำก็คือการจัดการปัจจัยการผลิตนะครับที่มีคุณภาพนะครับเราต้องได้ ปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ แล้วก็ได้มาจากแหล่งที่มีความเชื่อถือนะครับ เอามาสู่ในกระบวนการผลิตหรือส่วนของกลางน้ำนะครับ ซึ่งกลางน้ำของเราเนี่ยครับจะต้องมีกระบวนการผลิตที่มีขั้นมีตอนนะครับ ตั้งแต่การเตรียมดินจนถึงการเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็พอได้ผลผลิตออกมาก็ไปสู่ปลายน้ำก็คือการจัดการผลผลิต การแปรรูปนะครับ การเพิ่มมูลค่านะครับ แล้วก็การเอาไปขับขายในตลาดของเรานะครับ จึงสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าห่วงโซ่อุปทานเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการผลิตที่เป็นขั้นตอนนะครับ เชื่อมโยงระหว่างต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ ที่จะเพิ่มมูลค่านะครับ เพิ่มคุณค่าให้กับผลตอบแทนนะครับสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ คราวนี้จะมีคำหนึ่งที่มีคนสงสัยก็คือคำว่าโลจิสติกนะครับโลจิสติกเนี่ยนะครับเป็นคำที่นะครับที่ใช้สำหรับการเคลื่อนย้ายวัตถุดิบตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ จะเห็นได้ว่ามันเป็นคำที่เป็นเรื่องของการไหลของข้อมูลนะครับ การไหลของวัตถุดิบต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาเรียนรู้ในประเด็นต่อไปนะครับ คราวนี้นะครับมาดูในเรื่องขององค์ประกอบของห่วงโซ่อุปทานนะครับ อย่างที่เราพอทราบกันแล้วนะครับว่า องค์ประกอบของโซ่อุปทานก็คือต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือว่านะครับห่วงโซ่อุปทานในภาคการเกษตรนะครับ ต้นน้ำก็คือในเรื่องของการจัดหาปัจจัยการผลิต ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำปุ๋ยพันธุกรรมนะครับต่างๆนะครับ เรื่องของกลางน้ำจะเป็นเรื่องของการจัดการการผลิตนะครับ การตรวจรับรองคุณภาพนะครับ แล้วก็เข้ามาสู่ในส่วนของปลายน้ำคือได้ผลผลิตออกมาจะเพิ่มมูลค่าอย่างไร จะแปรรูปอย่างไรนะครับ แล้วก็การมีการจัดการการตลาดและก็การขายอย่างไรนะครับ ลงรายละเอียดนิดนึงนะครับในเรื่องของต้นน้ำเนี่ยนะครับจะเห็นจากรูปนะครับ เราต้องนะครับมีการจัดการเรื่องของดินเรื่องของน้ำนะครับ เรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพต่างๆนะครับ เรื่องของพันธุ์นะครับจะเอาพันธุ์มาจากไหนนะครับ พันธุ์เนี่ยจะต้องไปดูที่ปลายน้ำก่อนเนอะว่านะครับสินค้าเกษตรเขาต้องการสินค้าที่ผลิตมาจากพันธุ์อะไรนะครับ เราก็ต้องนะครับเอาพันธุ์นั่นแหละนะครับเข้ามาปลูกนะครับ เงินทุนของเรามีเงินทุนเพียงพอหรือเปล่านะครับ เราจะใช้เงินทุนของตัวเองนะครับ หรือจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินออกมานะครับ ก็ต้องเพียงพร้อมก่อนที่จะเข้าไปสู่ในกระบวนกลางน้ำของเรานะครับ เรื่องของทรัพยากรบุคคลนะครับ คนจะต้องมีความพร้อมก่อนนะครับ ที่จะเริ่มทำการผลิตนะครับ หรือว่าถ้ามีความพร้อมเราต้องไปเรียนรู้กับปราชญ์ชาวบ้านนะครับ หรือว่าชุมชนของเรานะครับจะรวมกลุ่มกันนะครับในการผลิตอย่างไรนะครับ เป็นประเด็นที่จะต้องมาขบคิดกันนะครับ ในส่วนของต้นน้ำนะครับ ในส่วนของกลางน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับ เราจะต้องแยกแยะให้ออกนะครับ ว่าขั้นตอนการผลิตนะครับในการผลิตสินค้าเกษตรของเรา มันมีกี่ขั้นตอนนะครับ ถ้าพูดง่ายๆเลยตั้งแต่การเตรียมดินนะครับ จนถึงการเก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับจะต้องมีระยะเวลานะครับ มีเครื่องมือนะครับ มีแรงงานนะครับอย่างเหมาะสมนะครับ การเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ จะต้องเก็บเกี่ยวถูกวิธีนะครับ ถูกเวลานะครับ การใช้ปุ๋ยนะครับ จะต้องตรงกับตามอัตราที่ต้องใช้นะครับ ขนส่งก็ขนส่งยังไงให้สินค้ามีคุณภาพดีที่สุดนะครับ ใช้ระยะเวลาสั้นที่สุดนะครับ อันนี้นะครับเป็นองค์ประกอบที่เขาพูดกันในเรื่องของกลางน้ำ นะครับ อีกอันหนึ่งก็ครับก็คือในเรื่องของการควบคุมคุณภาพสินค้านะครับ ว่าสินค้าเนี่ยเราจะรักษามาตรฐานสินค้าอะไรเราก็ต้องดูที่ปลายน้ำว่าเขาต้องการอะไรนะครับ แล้วก็มาอยู่ในกระบวนการผลิตของกลางน้ำของเรานะครับ ว่าเราจะผลิตตรงตามมาตรฐานสินค้าอะไรนะครับ ในส่วนของปลายน้ำนะครับ ก็จะพูดถึงในเรื่องของการตลาดและการขายนะครับ จากที่เราเคยนะครับเรียนรู้กันนะครับ ว่าการตลาดเนี่ยมันคือ 4P นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ราคา สถานที่แล้วการส่งเสริมการขายนะครับทั้ง 4P เนี้ยนะครับจะต้องมาสอดคล้องกับ 4C นะครับผลิตภัณฑ์ก็ต้องมาสอดคล้องกับว่าความต้องการของลูกค้าต้องการอะไรนะครับราคานะครับราคาที่ลูกค้าพอใจเป็นอย่างไรนะครับสถานที่ขายจะไปขายที่ไหนนะครับให้สินค้านะครับเข้าถึงได้ง่ายนะครับส่งเสริมการตลาดนะครับจะมีการลดแลกแจกแถมยังไงหรือเปล่านะครับหรือจะมีการสื่อสารยังไงให้กับลูกค้ารู้จักหรือเปล่านะครับประเภทของสินค้านะครับจะขายเป็นแบบสดหรือแบบแปรรูปนะครับก็ต้องวิเคราะห์ให้ออกนะครับในส่วนของปลายน้ำนะครับ ครับก็จะเห็นตัวอย่างนะครับว่าถ้าสมมุติว่าสินค้านะครับยกตัวอย่างข้าวเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับแปรรูปไปเรื่อยๆตั้งแต่ข้าวเปลือกเป็นข้าวกล้องข้าวสารจนถึงข้าวขาวนะครับก็จะมีนะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็น by product นะครับที่สามารถสร้างเพิ่มคุณค่าได้นะครับซึ่งเป็นส่วนของปลายน้ำนะครับก็เป็นบทสรุปนะครับว่าความหมายของการจัดการห่วงโซ่อุปทานคืออะไรนะครับและองค์ประกอบของการจัดการห่วงโซ่อุปทานมีอะไรบ้างครับ